บ่แซ่บ ก้อยสู่ผู้เฒ่ากินเนาะเห็นแต่ในคลิป ต้องมาเจอ
เป็นแต่เพชรแต่นอก
หอม หอมปลา
บ่ต้อง ออกไป
ไม่ใช่ลั่น เจ้าไปจัด
บ่แซ่บเลยบ่ เวลาข่อยเฮ็ดบ่แซ่บ
ใส่อันนั้น
พูดใหม่สิ
ลูกโดดพร้อมวะ
หวานเนาะรสดีโลด
นมแล้วก็คาราบาวคือเอ็มร้อยมันถึงสี่อย่าง เออแต่ถึงมันโดดถุงกันอยู่หันละ
อยู่ขั้นนั้นสิบ่ได้เนาะ เนี่ยของเรายังอร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ กัน
เจือได้ไหมเจือได้
เจ้าเสียว่า
งั้นน่ะ
ยกยกข้ามรถด้วยพระเอกด้วยน่ะ เป็นไหนอ่ะ
โอเค แซ่บแซ่บแซ่บ
ยอมแพ้แล้วป่ะเอาครับลูกสาว ไปเลือกอ่ะ นำเลยนำเลยนำเลย
ไฟคือบอกผ้าเข่ามาใส่
ฝีมือไอ้คือแสบเลยน้อง
คือเสื้อผ้าตก
ใช่ปะ อร่อยมาก
แต่ว่าจังสั้นแหละเพราะว่า
ชิมหน่อยคน
เอาของข่อยมานำเด้อ
มาเลย
ข่อยลืมนะ
พอดีป่ะแสบป่ะ
พอดี
ไม่มีหยังเลยแสบเลยเนาะ โอเค